โอ้ โอ้โห กว่าจะเจอ นั่นไงบ้านแกโอ้เจอแล้ว พี่เน่งพี่เน่ง พี่เน่ง
เออ
อยู่ไหม
อยู่ ใครนะใคร
ผมเคนะพี่
อ้าวเคเหรอ
ครับ
อ้าวไปไงมาไงเนี่ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อ้าวพี่เน่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
เอามา โอ้ยไปไงมาไง้เค
ยคิดถึงพี่ชายเอ้ย
มาโอ้ย
อยู่ยังไงเนี่ยอยู่คนเดียว
มานี่แหละอยู่กับธรรมชาตินี่แหละมาอยู่ไร่อยู่สวนเนาะ
อ๋อ ครับ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีอยู่กับ หนีความวุ่นวาย
โอ้ยกว่าจะมาถึงเนาะอยู่ในป่าในหลืบนู่นน่ะเข้ามายากเหลือเกิน
ในบ้านในเมืองเนาะ เอามาเหนื่อยๆกินน้ำกินท่ากันก่อน เอา
โอ้
อยู่ไกลไหมไกลเนาะ
โห เดินเข้ามา
ธรรมชาติพอเพียง
ตั้งกี่กิโลเนี่ยอยู่ได้ยังไง
ทุกอย่างก็หาได้จากธรรมชาติจากป่า นะช่วงนี้มันวุ่นวายเหลือเกินบ้านเมืองเรานะ
อืม อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆเรื่องนะครับไหนจะโรคระบาดไหนจะเหตุการณ์ทางการเมือง
อืม
เราก็หันหน้าเข้าสู่ธรรมชาตินะ ตกปูตกปลาอยู่แบบพอเพียงนะธรรมชาติ
แล้วเป็นไงมาไงถึงมาอยู่เนี่ย
ก็พอดีเขาให้มานี่แหละเฝ้าสวนเฝ้าอะไรนี่แหละอยู่เนาะ
อยู่นานหรือยังอยู่นี่เห็นบอกหายไปเป็นปีแล้วนะ
อยู่ก็ประมาณปีกว่าๆแล้ว
เหรอ
เนาะก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองไม่ค่อยได้อะไรช่วงนี้เนาะ ห่างจากโลกภายนอกเลยเนาะไม่ต้องใช้แล้วโซเชียลเนาะเป็นกลายเป็นคนป่าไปนะ
อืมโอ้สุดยอดเลย
ก็อยู่ได้เพราะกีตาร์เพราะ บรรเลงกับเสียงธรรมชาติเอาเสียงจักจั่นจิ้งหรีดเลไลเป็นนักร้องนะ เราก็ขับกล่อมดนตรีให้ นกให้จิ้งหรีดฟังนะ
ครับ
ตกค่ำมาก็บรรเลงประสานเสียงกล่อม
คิดถึงคิดถึงคิดถึงตั้งนานแล้วว่าจะ
นะ เออ
ชวนไปจากนี่เลย จะพาเดินทางเข้าป่า
อ้าวจะพาพี่เดินทางอีกแล้ว ปกติพี่ก็เป็นนักเดินทางอยู่แล้ว
เออ
ทีนี้เราจะไปยังไง
ฮะ
ทางไหนขึ้นเหนือล่องใต้หรือจะไปยังไงดี
ไปเรื่อยๆพี่
ไปเรื่อยๆเอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
อย่างนั้นน่ะเดินทางไปกับกีตาร์ของพวกเราเนี่ย ค่ำไหนนอนนั่น
เพราะว่าเรามันก็อย่างพี่เนี่ยก็เป็นคนจรบันทึกการเดินทางอยู่แล้วเนาะเอาไหนๆก็
พี่ไม่ลังเลเลยใช่ไหมเนี่ย ไปกับผมนะ
ไม่ต้องคิดเลยละอ่ะ
อ๋ออยู่อย่างนี้ก็อยู่มานานแล้วนะ
นานแล้วเอาเปลี่ยนบรรยากาศก็ดี
ไม่มีรายได้ มีรายได้เท่าไหร่ก็ให้เดือนยังไงรายได้พี่
รายได้เขาก็ให้พอ ค่าใช้จ่ายเดือนละ400-500
อ๋ออยู่ได้แล้วเดือนสี่
เพราะว่าอยู่ได้อยู่ได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะค่าไฟค่าน้ำไม่มี
500 อ๋อ งั้นผมว่า
ข้าวปลาอาหารปลูกเอง
ไปได้ ถ้าค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย
นะ
ไม่ได้คิดอะไรมากนะ คือประมาณว่า concept ว่า ไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ไปเล่นเพลง cover ถ่ายทำไปลง ยูทูบไปพี่เผื่อมันมีรายได้
จะดีเลย
ฮะ เอ้า
จำ YouTube อ่ะ ลองดูไหนๆก็ต้องลองก็ต้องลุย
ต้องลองไงพี่ต้องลองนะครับใช่ใช่ใช่ถ้า มันมีเพลงหลายเพลงที่พวกเราเขียนไว้อะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทอดไปเดี๋ยวมันก็จะแก่เวลามันก็จะกลืนกินพวกเราไปจนไม่มีเวลาที่จะทำผลงานออกมา ผมว่าครับ
อ่า
เดินทางช่วงโควิดมันก็อาจจะแบบ ลำบากแต่ว่าเราเน้นแบบเดินทางเข้าป่าเราไม่ต้องวุ่นวายกับใคร คืออยู่ในป่ามันก็โอกาสที่มันจะ ติดโควิดหรือมันจะไปเจอผู้คนก็น้อยอ่ะ
ใช่พี่ก็อยากหนีความวุ่นวายซึ่งมาอยู่ที่นี่ไง
เบื่อไปไหนมาไหนก็มีแต่โรคแต่ภัย
รถลาไม่ติด ไม่วุ่นวายไม่ต้องใช้เงิน
ครับ
ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติ
ออกไปอยู่สักเดือนหนึ่งไม่รู้จะเดินไปได้ถึงไหนนะจะเดินทางไปได้ถึงไหนแต่ว่า ตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเดือนหนึ่งไม่รู้จะขึ้นเหนือลงใต้
เรา เอางี้ดีกว่าเราขึ้นเหนือดีกว่า
นะ
ไปภูเขาดีกว่า
อืม
นะ ขึ้น ภูเขา ขึ้นไปทางสักแม่ฮ่องสอนดีไหม
อืม
เลาะไปตามตะเข็บชายแดนเข้าพม่าเลย
<laughs> มันก็เกินไป
เออ
เอาแบบในไทยนี่แหละมัน
ในบ้านเรานี่นะยังเที่ยวยังไม่หมดเนาะ
เออในบ้านเราเนี่ย ขับไปที่แบบ
อื
ประมาณว่าเราไปถ่ายแบบ
ม
viewfinder ที่แบบหาวิวที่สวยๆที่ยังไม่มีคนค้นเจอดีกว่าเราไปปักหมุดไว้ ว่า ถ้าเกิด ใคร อยากเดินทางตามเราหลังโควิดหายก็มันมีสถานที่แบบนี้อยู่ ก็ตามหลังไป จะปักหมุดทิ้งไว้ให้ในโซเชียลนะ
อ่า ใครที่อยากเดินตามรอย
ประมาณนั้นแหละพี่ ครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแต่ว่าเบื้องต้นก็ ต้องขอขอบคุณพี่หนิงนะ
ครับครับครับเดี๋ยวโอ้ขอบคุณเคเช่นกันที่มาชักชวนที่ได้เดินทางร่วมกันในครั้งนี้
ที่ต้อนรับ กับมี น้ำมีท่าแต่ก็ โอเคแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวมันจะยาวก็ต้องเคลียร์รีบเคลียร์ธุระวันนี้แล้วก็
อ่า
พรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงเช้าที่หน้าไร่พี่นะโอเคครับผม
พรุ่งนี้10 โมงเช้า โอเคโอเคนะ
ครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันเค
ครับผม
เดินตามหาดวงตะวัน ที่ฉัน อยากเดิน
สวัสดีครับ <laughs> ถึงแล้ว
ออกไป พบให้สมฝัน
นี่นะ
ก่อนอะไรพี่
บนยอดดอยที่สูงชัน
เตรียมพร้อมนี่เรา ใช้ชีวิตแบบ อยู่ในป่าเราต้องพร้อมทำมาหากิน
เอาไป เดี๋ยวมันสายเดี๋ยวมันจะร้อน
ออกไป
ไปขึ้นรถ
ทะเล ที่มองไม่เห็นใคร เดินอยู่บนพื้นทราย ทอดกายไร้จินตนาการ อยู่หลังพวงมาลัย ก็อยากจะไปแบบไร้จุดหมาย หนีโควิดที่วุ่นวายซ่อนกายอยู่ในสายลม ออกไปชมพระจันทร์ ในคืนที่ฝันสลาย ดื่มให้เมาและหลับหายซ่อนกายในหมอกหนา ลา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 อยู่หลังอานมอไซค์ ก็อยากจะไปแบบไร้จุดหมาย หนีโควิดที่วุ่นวายซ่อนกายอยู่ในสายลม ออกไปชมพระจันทร์ ในคืนที่ฝันสลาย ดื่มให้เมาแล้วหลับหายซ่อนกายอยู่ในหมอกหนา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา
โอ้ย เรามากันไกลมากแล้วผมว่า มันจะเย็นแล้ว สงสัยคงต้องนอนแถวนี้นะ พี่ว่าไงพอนอนได้ปะ
ก็บรรยากาศดีเดี๋ยวเรา ชมธรรมชาติที่นี่สักคืน กัน
งานงั้น
เดินทางมาไกล
ขนของ พี่ต้องหาปลานะเว้ยวันนี้นะไม่มีกับแก้มไม่มีกับข้าวเลยนะ
อันนี้เราเตรียมพร้อมทุกอย่าง
ปักเบ็ดเลย มีแต่เครื่องดนตรีเนี่ย พกมาทำไมไม่รู้เยอะแยะเลยโอ้ย จักรยานผมก็ให้เอาลงแล้วนะ จักรยาน มันหนัก เดินทางไกล มีอีกส่วนหนึ่งอยู่หน้ารถอะพวกสัมภาระ กับข้าว แล้วก็เต็นท์ ผมว่านอนแบบไม่กางเต็นท์ดีกว่า เอาผ้ายางคลุม ก็ปูเสื่อ
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรอาจจะยุงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราก่อไฟกัน
จะเอาสัมภาระไอ้ทำกับข้าวที่ต้องไปวางเบ็ดเลยนะ เราไม่มีอาหารเลย อาหารเย็นยังไม่มี